สวัสดีครับ ผมนาย Thanadon SAENGPHUKHIAO นะครับ รหัสนิสิต 6710104214 วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อนวัตกรรมการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบนะครับ คือเรื่องหุ่นยนต์ให้อาหารสัตว์อัตโนมัตินั่นเองครับ โดยที่เรามาเริ่มทำความรู้จักกับหุ่นยนต์ให้อาหารอัตโนมัติกันก่อนดีกว่าครับผม หุ่นยนต์ให้อาหารอัตโนมัตินะครับ หรือว่า Automatic Feeding Robot นะครับ คือระบบหรืออุปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้อาหารแก่สิ่งมีชีวิต เช่นสัตว์เลี้ยง หรือว่าสัตว์ในฟาร์ม โดยที่ไม่ต้องใช้แรงงานมนุษย์ในทุกขั้นตอนครับ จุดมุ่งหมายหลักก็คือเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย ลดต้นทุนแรงงาน เพิ่มความแม่นยำในการให้อาหารตามเวลาและก็ปริมาณครับผม ส่วนประเภทของหุ่นยนต์ให้อาหารสัตว์อัตโนมัตินะครับ มี 3 ประเภทก็คือสำหรับให้อาหารสัตว์ในบ้านสำหรับให้อาหารสัตว์ในฟาร์ม และสำหรับให้อาหารสัตว์ในแลบนั่นเองครับผม ซึ่งที่เราจะเรียนรู้และใน present กันในวันนี้ก็คือเรื่องให้อาหารสัตว์ในฟาร์มนั่นเองนะครับ ประเภทสำหรับสัตว์เลี้ยงในฟาร์มนะครับ เครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติในฟาร์ม หรือว่าหุ่นยนต์อัตโนมัติของเรานะครับ คืออุปกรณ์หรือระบบอัตโนมัติที่ออกแบบมาเพื่อให้อาหารสัตว์ในฟาร์ม โดยไม่ต้องใช้แรงงานมนุษย์ทุกขั้นตอนนั่นเองครับ จุดประสงค์หลักก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดต้นทุนแรงงาน และควบคุมคุณภาพให้แก่สัตว์ในการให้อาหารอย่างแม่นยำนั่นเองครับผม เครื่องให้อาหารสัตว์แบบตู้จ่ายนะครับ ใช้สำหรับกุญชร ไก่ หรือสัตว์ขนาดเล็ก บรรจุอาหารไว้ในถังด้านบน แล้วจ่ายลงตามตารางเวลา เทคโนโลยีก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับระดับอาหารนะครับ แล้วก็การตั้งเวลาอัตโนมัติ ต่อมานะครับ เครื่องให้อาหารแบบระบบสายพาน ระบบสายพานแบบอัตโนมัติ หรือแบบสายพาน นิยมใช้ในฟาร์มโคนม ฟาร์มกุญชร อาหารวางบนสายพาน แล้วก็ถูกส่งผ่านไปยังคอกต่างๆ ของเหล่าสัตว์นั่นเองนะครับ เทคโนโลยีก็คือมอเตอร์ควบคุมความเร็ว โปรแกรมตั้งเวลา และจ่ายเวลาตามตารางบอกนั่นเองครับ รถให้อาหารอัตโนมัตินะครับ รถให้อาหารอัตโนมัติ รถเคลื่อนที่อัตโนมัติภายในฟาร์ม เพื่อจ่ายอาหารให้กับสัตว์ เช่น Rally Vector นะครับสำหรับโคนม เทคโนโลยีคือระบบนำทางอัตโนมัติ Automatic Navigation นะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับเลเซอร์ โปรแกรมการวางเส้นทาง เป็นต้นนั่นเองครับผม ระบบให้อาหารสัตว์แบบสัตว์น้ำนะครับทุกคน ระบบให้อาหารสัตว์ปลาหรือว่าสัตว์น้ำใช้ในฟาร์มปลา ฟาร์มกุ้งทำงานโดยการพ่นหรือว่าโรยอาหารลงในน้ำตามเวลาครับผม เทคโนโลยีจะมีระบบพ่นน้ำ การตั้งเวลาเซ็นเซอร์ ตรวจจับการกินอาหารของเหล่าปลา บางรุ่นก็ใช้ AI ในการช่วยด้วยนั่นเองครับ ส่วนประกอบหลักของเครื่องให้อาหารสัตว์ในฟาร์ม หรือว่าหุ่นยนต์ให้อาหารสัตว์ในฟาร์มของเรานะครับ ก็คือ 1. ถังเก็บอาหาร หน้าที่ของมันก็คือบรรจุอาหารเป็นปริมาณมากเพื่อเก็บอาหารนั่นเองครับ 2. ระบบจ่ายอาหาร ควบคุมปริมาณอาหารที่จ่ายออกมาให้แก่เราสัตว์ของเรา 3. ตัวควบคุมกลางก็คือการตั้งเวลารอบการให้อาหาร ปริมาณการจ่าย 4. เซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับ ก็คือ ตรวจจับระบบอาหาร น้ำหนักการกินของสัตว์ 5 นะครับ อันสุดท้าย ระบบการเคลื่อนที่ แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นอาจจะมี บางรุ่นอาจจะไม่มี สำหรับรถหุ่นยนต์ให้อาหารมีล้อแบตเตอรี่และระบบนำทางครับ ข้อดีนะครับ 1. ลดต้นทุนแรงงาน ลดความจำเป็นในการใช้คนเป็นจำนวนมากในการให้อาหารสัตว์ทุกวันครับผม เวลาที่เหลือเกษตรกรสามารถใช้เวลาไปทำกิจกรรม หรือว่าทำงานส่วนอื่นๆแทนได้ครับ 2. ควบคุมปริมาณการให้อาหารสัตว์ได้อย่างแม่นยำ ระบบนะครับสามารถกำหนดปริมาณการให้อาหารสัตว์ในแต่ละตัวและแต่ละมื้อได้ และสามารถให้อาหารสัตว์ได้ในแต่ละรอบได้ครับผม ลดการสูญเสียอาหารให้สัตว์มากเกินความจำเป็นครับผม 3. ให้อาหารตรงเวลาสม่ำเสมอ ระบบให้อาหารตามเวลาตามที่ตั้งไว้ วันละ 3 มื้อทุกวันไม่เว้นวันหยุดครับ ทำให้สัตว์ได้รับอาหารอย่างมีวินัยและส่งผลดีต่อสุขภาพและผลผลิตที่ได้ด้วยครับ 4 นะครับ เพิ่มผลผลิตและคุณภาพสัตว์นะครับ การให้อาหารอย่างมีระบบช่วยให้สัตว์เจริญเติบโตได้อย่างสม่ำเสมอ เพิ่มน้ำหนักให้เร็วขึ้น เพิ่มปริมาณน้ำนม คุณภาพของเนื้อสัตว์นะครับ 5. ลดการปนเปื้อนและการแพร่โรค ระบบปิด ลดการปนเปื้อนสัมผัสของอาหารกับมือคนนะครับ รวมถึงบางระบบใช้กับฟาร์มปลอดเชื้อด้วยครับ ก็จะทำให้ป้องกันเรื่องพวกนี้ได้อย่างดีเลยครับ 6. ควรเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลได้ ระบบบางรุ่นนะครับ สามารถบันทึกข้อมูลการกินของสัตว์ รวมถึงแต่ละรุ่นนะครับ ก็อาจจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับ RFID เป็นต้นครับ ใช้ข้อมูลวิเคราะห์สุขภาพของสัตว์ หรือว่าการปรับสูตรอาหารในอนาคตต่อไปครับ 7. การทำงานร่วมกับเทคโนโลยีอื่นๆ สามารถเชื่อมต่อระบบกับฟาร์มแบบอัจฉริยะได้ครับ ระบบตรวจสอบสุขภาพสัตว์ ระบบตรวจสอบสภาพแวดล้อมในเรือน แอปพลิเคชันบนมือถือจากระยะไกลได้ เป็นต้นครับ 8. รับรองการขยายฟาร์มในอนาคต เมื่อฟาร์มขนาดใหญ่ขึ้น การใช้แรงงานคนจะไม่คุ้มค่า เท่ากับเครื่องมืออัตโนมัติ ระบบให้อาหารสัตว์สามารถตั้งโปรแกรมเพิ่มจำนวนสัตว์ได้ในแต่ละโซนครับผม ข้อเสียนะครับ ต้นทุนเริ่มต้นสูง ระบบอัตโนมัติหรือหุ่นยนต์ หรือสายพานให้อาหารมีราคาที่สูงมากกว่าในช่วงเริ่มต้นครับ เกษตรกรรายย่อยอาจจะไม่มีการลงทุนในช่วงระยะสั้นครับ 2. ต้องการบำรุงรักษาเครื่องมือรักษาบ่อยๆนั่นเองนะครับ ระบบที่ทับซ้อนต้องดูแล เช่น การตรวจสอบระบบมอเตอร์ เซ็นเซอร์ หรือระบบไฟฟ้าครับ หากเครื่องเสียอาจทำให้สัตว์ไม่ได้รับอาหารตรงต่อเวลาได้ 3. ขาดความยืดหยุ่นเมื่อเกิดปัญหาเฉพาะหน้าครับ ระบบอัตโนมัติไม่สามารถดัดแปลงสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีเท่ากับมนุษย์ เช่น สัตว์บางตัวป่วย ไม่สามารถกินอาหารได้ อาหารตกหล่น หรือว่าอุดตันในท่อ เป็นต้นครับผม 4. อาจเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคได้ เช่น เซ็นเซอร์วัดผิดทำให้จ่ายอาหารได้มากหรือว่าน้อยเกินไป โปรแกรมการตั้งผิดทำให้อาหารที่กินผิดเวลา 5 นะครับ ความรู้และทักษะของผู้ใช้งาน เกษตรกรต้องมีทักษะในการใช้ระบบอัตโนมัติ เช่น การตั้งโปรแกรมหรือว่าการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นครับ ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีบางอย่าง เช่น การใช้แอปคอมพิวเตอร์ หรือว่าการควบคุมซอฟต์แวร์ไปเป็นต้นครับ พึ่งพาไฟฟ้าและระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หากระบบต้องการพลังงานไฟฟ้าหรือว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เมื่อเกิดไฟฟ้าดับหรือว่าอินเทอร์เน็ตล่ม อาจเกิดปัญหาต่อได้ในอนาคตครับ ต้องการระบบสำรองหรือว่าการจัดการแบบฉุกเฉินได้ครับ ส่วนประกอบหลักของเครื่องนะครับ หุ่นยนต์ให้อาหารสัตว์ของเรา หน้าที่ประกอบของถังอาหารนะครับ คือบรรจุอาหารปริมาณมาก เช่น เมล็ดรำข้าวหรือว่าหญ้านะครับ ระบบจ่ายอาหารควบคุมอาหารที่จ่าย ระบบตัวกลางควบคุม ระบบจัดการอาหารนะครับ แล้วก็สำหรับรถยนต์หรือว่าที่มีล้อหรือแบตเตอรี่ก็จะเป็นมีระบบล้อระบบเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนตรงส่วนแรกที่เราพูดไปหมายถึงแบบหน้าที่หรือส่วนประกอบต่างๆนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นช่องทางการติดต่อหรือว่าอีเมลของทางมหาลัยนั่นเองครับ ตอนนี้ผมก็ Presentation ระบบการให้อาหารสัตว์อัตโนมัติ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ